โอเคนะครับ จะมีโอกาสได้มา หนุนใจกันด้วยพระวจนะของพระเจ้านะครับ ในพระคัมภีร์มาระโกบทที่ 14 ข้อ 3 ถึง 9 นะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้ นะฮะ อยากจะให้หัวข้อการหนุนใจในเช้าวันนี้ว่า ลงมือทำในสิ่งที่มีค่า และประเสริฐที่สุด นะครับ เรื่องราวของพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นเรื่องราวของหญิงคนหนึ่งที่ถือน้ำมันนะครับ มาชโลมพระเศียรของพระองค์พระบาทของพระองค์ ผมจะอ่านนะให้ฟังนะครับ แล้วก็จะสรุปข้อคิดจากพระวจนะพระเจ้าตอนนี้นะครับ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า ในเวลาที่พระองค์ประทับอยู่ที่หมู่บ้านเบธานีในเรือนของซีโมนคนโรคเรื้อน ขณะเมื่อทรงนั่งเสวยพระกยาหารอยู่ มีหญิงผู้หนึ่งถือผอบน้ำมันหอมนารดามีราคามากมาเฝ้าพระองค์ แล้วเปิดผอบเทน้ำมันนั้นลงบนพระเศียรของพระองค์ แต่มีบางคนไม่พอใจพูดกันว่า เหตุใดจึงทำให้น้ำมันนี้เสียเปล่า เพราะว่าน้ำมันนี้ถ้าขายก็ได้เงินกว่า300เหรียญเดนาริอัน แล้วก็แจกให้คนจนก็ได้ เขาจึงว่าหญิงนั้นฝ่ายพระเยซูตรัสแก่คนเหล่านั้นว่า อย่าว่าเขาเลยกวนใจเขาทำไม เขาได้กระทำการดีแก่เรา ด้วยว่าคนยากจนมีอยู่กับท่านเสมอ และท่านกระทำการดีแก่เขาเมื่อไหร่ก็ทำได้ แต่เราไม่อยู่กับท่านเสมอไป ซึ่งหญิงนี้ได้กระทำก็เป็นการสุดกำลังของเขาแล้ว เขามาชโลมกายของเราก่อนเพื่อการศพของเรา เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า การซึ่งผู้หญิงนี้ได้กระทำก็จะลือไปเป็นที่ระลึกถึงเขาที่ไหนๆที่ข่าวประเสริฐ จะประกาศทั่วพิภพ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้อ่านแล้วก็ได้ข้อคิดบางอย่าง แล้วก็อยากจะหนุนใจแล้วก็เพื่อที่เราจะสามารถที่จะ เลียนแบบอย่างคนที่เป็นต้นแบบนะครับ ลงมือทำในสิ่งที่มีค่าและทรงคุณค่าและประเสริฐ หญิงคนนี้ได้เป็นตัวอย่างทำลงไปแล้วครับ พี่น้องครับทำไมคนบางคนกล้าทำ ในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ ทั้งที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่โอเค เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ ควรจะทำแต่ไม่กล้า แต่อีกคนส่วนหนึ่งกล้าในการที่จะทำ แต่คนคนนั้นที่ได้ทำไปแล้ว นั่นก็คือหญิงคนนี้ครับ คนที่ตระหนักในสิ่งที่มีคุณค่า นะฮะ เขาจะไม่รู้สึกเสียดายนะกับสิ่งที่เขาได้ทำไป หรือได้จ่ายราคาไป ในขณะที่คนอื่นอาจจะรู้และสมควรทำ แต่ไม่ทำ แต่หญิงคนนี้นะครับ ได้เทน้ำมัน ที่มีราคาแพง เพื่อพระเยซูคริสต์เขาอาจจะทำออกมาจากใจของเธอที่รักพระองค์แต่เหตุผลที่ยิ่งใหญ่กว่าความรักที่เธอมีต่อพระองค์นั้นนั่นคือพระคุณครับ พระคุณของพระเจ้าพระคุณของพระเยซูที่มีต่อเธอนั้นมันยิ่งใหญ่กว่าความรักที่เธอมีต่อพระองค์มันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เธอได้กระทำต่อพระองค์ยิ่งใหญ่และมีคุณค่ามากมายมหาศาลมากกว่าน้ำมันขวดเล็กๆที่เธอเก็บไว้ที่เธอสะสมไว้ที่เธอนำมาเท นะให้กับพระเยซูคริสต์ดังนั้นพระคุณนั้นนะฮะยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่มีอยู่ในใจเธอกว่าสิ่งที่เธอได้กระทำ ดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เธอตระหนักถึงว่าพระองค์ทรงมีพระคุณทรงมีคุณค่าอันใหญ่หลวงที่มีต่อเธอเธอจึงตัดสินใจนะฮะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำทำในสิ่งที่คนอื่นนั้น รู้สึกว่าทำไม่ได้ นะเธอ พระเยซูเนี่ยมีความรักมีความเมตตาต่อเธอมันเทียบนะกับสิ่งที่เธอ ทำนั้นไม่ได้เลยน้ำมันขวดเล็กๆที่เธอเทลงไปกับทำให้นะเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นนะตกใจเพราะเขาคิดว่าสิ่งของนั้นล้ำค่ามากแต่เธอกลับไม่คิดแบบนั้น คนเราหากแตกต่างกันที่ความคิดการกระทำก็จะแตกต่างจุดโฟกัสปลายทางนั้นก็จะแตกต่างกันแล้วผลลัพธ์ที่กลับมาก็จะไม่เหมือนกัน ตัวอย่างนี้จะเป็นแรงจูงใจของเราในทุกๆวัน ในการปฏิบัติพระเจ้าด้วยจิตสำนึกถึงพระคุณของพระองค์ พี่น้องครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เป็นแรงผลักดันเป็นแรงจูงใจเป็นแรงขับเคลื่อนใจของเราในการปฏิบัติในการรับใช้พระองค์นะครับนั่นก็คือพระคุณของพระเจ้า ดังนั้นพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงแสดงออกต่อเรา และพระองค์เองนั้นทรงพระคุณทรงคุณค่าทรงประเสริฐ หญิงคนนี้เล็งเห็นว่าพระองค์นั้นประเสริฐทรงคุณค่า อันนั้น ดังนั้นเธอจึงสามารถทำสิ่งต่างๆโดยที่คนอื่นไม่กล้าทำนะครับ เอาละประเด็นแรกก็คือนะฮะทำต่อพระองค์ก็เพราะพระองค์ทรงคุณค่าและมีพระคุณต่อเรา หากเราทำต่อพี่น้อง ก็เพราะว่าเขาเป็นฝูงแกะของพระเจ้า หากเราทำกับคริสตจักร นั่นก็เพราะทุกคนเป็นพระกายของพระองค์ หากเราทำกับคนที่ไม่เชื่อ นั่นก็เพราะเขาเป็นฝีพาตของพระองค์ ดังนั้นไม่ว่าเราจะทำกับใคร ประเภทใดกลุ่มใด นะครับนั่นก็คือทุกคนก็จะกลับไปที่ ฝีพาตของพระเจ้ากลับไปที่ ความรักของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ ดังนั้นเมื่อเราทำสิ่งใดๆที่เป็นสิ่งดีมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำตั้งแต่เริ่มแรกมาจนถึงปัจจุบันนี้ ดังนั้น อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าทุกๆวันให้เราทำให้เราคิดให้เราทำในสิ่งที่มีค่าทรงคุณค่าและคุณค่านั้นเป็นคุณค่าที่ถาวรนิรันดร์ไม่ใช่เป็นคุณค่าเพียงชั่วครั้งชั่วคราวหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าเป็นคุณค่าที่ส่งผลต่อนิรันดรด้วยประเด็นที่สอง ทำเพราะว่าเป็นการดีพี่น้องครับพระองค์ชมเธอเนี่ยต่อหน้าคนอื่นว่าเธอได้กระทำการดีเพื่อเรา แต่คนอื่นนั้นดูเฉยๆไม่ได้ทำอะไรพระเยซูไปบ้านหลังนั้นนะครับ แล้วก็ ไม่มีใครทำอะไรเพื่อพระเยซูเลย แต่หญิงคนนี้ไม่ได้ถูกเชิญแต่เดินเข้ามา ด้วยมีความตั้งใจว่าเธอจะมานมัสการพระองค์เธอจะมาปรนนิบัติพระองค์เธอจะถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยสิ่งที่เธอมีอยู่ในมือของเธอ นี่คือสิ่งที่เธอได้กระทำลงไปได้เป็นสิ่งที่ดี ดังนั้นเราจะกระทำการดีต่อไป จนกว่าชีวิตนี้จะหาไม่จะกระทำการดีต่อไป จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายบรรลุ วัตถุประสงค์ของเราของคริสตจักรของเรา บรรลุวัตถุประสงค์ของแผนการน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กน้อยไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าสิ่งใดก็ตามเป็นการดี ที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเราก็จะทำเอเมนไหมครับ ประเด็นที่3ก็คือทำเพราะว่าเวลาเหลือน้อยไม่มีเวลาที่จะมาชักช้าโอ้เอ้คิดมากคิดเยอะพระองค์กล่าวว่า เราจะไม่อยู่กับท่านเสมอไป ดังนั้นประโยคนี้พระเยซูได้กล่าวต่อหน้าคนเหล่านั้นที่อยู่ในบ้านของซีโมน ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเวลาเหลือน้อยเราจะต้องรีบเร่งในการทำงานของพระองค์ให้เสร็จ ไม่เสียเวลากับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่เรื่อง ดังนั้นหญิงคนนี้เขาคงสัมผัสเขาคงรู้เพราะพระองค์พูดมาตลอด พระองค์พูดมาตลอดว่าพระองค์นั้นจะไม่ได้อยู่ นาน พระองค์จะต้องจากไปดังนั้นหญิงคนนี้ วิญญาณของเขาเขารู้เขาสัมผัสได้ ว่าเขาจะไม่มีโอกาสอีกแล้วในการที่เขาจะทำสิ่งนี้ถวายเกียรติแด่พระองค์ดังนั้นเธอตัดสินใจในวันนั้นในครั้งนั้นเป็นการตัดสินใจพระเยซูบอกว่านั่นคือการตัดสินใจกระทำการดี แต่คนอื่นๆไม่ได้ตัดสินใจแบบเธอแต่เธอตัดสินใจถ้าพระเยซูชมแสดงว่านั่นคือน้ำพระทัยของพระองค์นั่นคือแผนการของพระเจ้าดังนั้นเธอได้ทำในสิ่งที่เป็นแผนการเธอได้ทำในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยที่เราลองคิดดูสิครับว่าทุกอาทิตย์ทุกเดือนที่ผ่านมานี้แล้วก็จะต่อไปจนถึงสิ้นปีนี้อะไรบ้างที่เราคิดว่านั่นพระองค์ชมแน่นอน นั่นสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าแน่นอนพี่น้องทำโดยที่ไม่ได้ลังเลใจนะครับเหมือนหญิงคนนี้เขาได้ทำไปแล้วเธอได้ทำไปเรียบร้อยแล้ว แล้วต่อมาก็คืออันที่สี่ ทำจนสุดกำลังพระเยซู ต่อว่าคนเหล่านั้นบอกว่าอย่าว่าเขาเลยเพราะเขาได้ทำจนสุดกำลังของเขา พี่น้องครับทุกวันนี้เรารับใช้พระองค์สุดกำลังของเราหรือยัง ถ้ายังไม่สุดกำลัง สุดกำลัง ทำจนสุดกำลัง หญิงคนนี้ได้กระทำจนสุดกำลังของเธอ พระเยซูบอกว่าสิ่งที่เธอได้ทำนั้นจะถูกจารึกไว้และจะเลื่องลือไปนะฮะ ที่ใดก็ตามที่ข่าวประเสริฐไปถึงดังนั้นในเช้าวันนี้ เราได้ยินได้ฟังและก็เราได้อ่าน เรื่องของเธอมาถึงเราในเช้าวันนี้ด้วย และเรื่องของเธอจะไม่จบ ไม่ได้ยินเฉพาะเราในอยู่ในห้องอธิษฐานนี้เท่านั้นแต่ว่าเรื่องของเธอนั้น จะ เผยแพร่ออกไปผ่านทางตัวเราผ่านทางคริสตจักรผ่านทางผู้เชื่อที่จะหยิบยกเอาเรื่องราวของเธอในพระคัมภีร์ตอนนี้เอาไป เป็นพยานเอาไปบอกกล่าวถึง พระเยซูคริสต์ผู้ทรงคุณค่าผู้ทรงประเสริฐ ผู้เดียวที่สมควรได้รับเกียรติผู้เดียวที่สมควรได้รับการนมัสการ ผู้เดียวที่สมควรที่ทุกคนจะหันมาและพึ่งพาพระองค์และนมัสการพระองค์และติดตามพระองค์และยอมรับพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ดังนั้นหญิงคนนี้ได้เล็งเห็นว่าพระองค์ไม่ใช่เป็นผู้สั่งสอนเท่านั้นแต่พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ที่ช่วยชีวิตของเธอช่วยวิญญาณของเธอปลดปล่อยเธอจากความบาปปลดปล่อยเธอจากความผิด ดังนั้นเธอได้เล็งเห็นสิ่งเหล่านี้ เธอจึงตัดสินใจทำสิ่งนี้ก่อนที่พระองค์จะจากโลกนี้ไปพระคัมภีร์ตอนนี้มันอยู่บทที่14แล้วมันจะใกล้บท16แล้วพี่น้องครับได้เห็นว่าเธอได้ทำ ในสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็ประเสริฐดังนั้นพี่น้องครับวันนี้บทเรียนข้อคิดเรื่องราวสั้นๆนี้นะฮะเราจะเรียนแบบเธอ นะฮะเธอเป็นต้นแบบของเราก็คือทำสิ่งใดก็ตาม ทำอย่างสุดกำลัง เวลาเหลือน้อยและสิ่งนั้นเป็นการดี และสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ ทำเพื่อพระองค์เพราะพระองค์ทรงมีพระคุณ ต่อเราดังนั้นขอให้สิ่งเหล่านี้เป็นแรงจูงใจในชีวิตของเราในการรับใช้และการปฏิบัติพระเจ้าถ้าเรารู้เราเข้าใจเราจะไม่เหน็ดเหนื่อยเหนื่อยเราไม่ท้อและเรายังทำต่อไปและเราก็ไม่หยุดจนถึงสุดท้ายของสุดท้ายครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับเราจะทำการดีต่อไป เพราะว่าการดีนั้นเราไม่ได้ทำเพื่อพระองค์แต่เราทำเพื่อผู้อื่นด้วยผู้อื่นก็คือเป็นใครก็คือเป็นฝีพระหัตถ์เป็นพระวรกายเป็นพี่น้องของเราขอให้พี่น้องบรรลุความสำเร็จครับเพราะว่าพี่น้องไม่ได้ทำเพื่อตนเองแต่พี่น้องทำเพื่อพระนามของพระองค์เพื่อพระกายของพระคริสต์เพื่อคนในประเทศไทยครับเราอธิษฐานด้วยกันครับพระบิดาพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพรและให้กำลังใจพี่น้องด้วยขอพระองค์ทรงโปรดพี่น้องมีกำลัง ใจในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในการกระทำการดีในวันนี้วันต่อๆไปและจนถึงที่สุดเพราะเรารู้แล้วว่าพระองค์เจ้าข้าสิ่งใดก็ตามที่เราทำไปนั้นแรงจูงใจของเราก็คือเพื่อพระองค์แรงจูงใจของเราก็คือเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าแรงจูงใจของเราก็คือคริสตจักรของพระองค์และพี่น้องในพลกายและถ้าเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้าเขาเหล่านั้นคือแกะที่อยู่นอกคอกที่จำเป็นจะต้องเอากลับมาและเขาเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าเราทุกวันนี้พระองค์เจ้าข้าแอกของพระองค์วางอยู่บนบ่าเราพระบิดาพระเจ้าไม่สามารถเอาออกได้พระบิดาพระเจ้าจนกว่าจะบรรลุ ความสำเร็จในภารกิจที่พระองค์ทรงมอบหมายพระบิดาพระเจ้าค่ะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันในเช้าวันนี้อวยพรทุกท่านด้วยในนามพระเยซูเอเมนพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ